เฉลยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ ความอึดอัด เบื่อหน่าย วนเวียนซ้ำๆ คือเสียงเรียกจากตัวตนเดิมแท้ของคุณเอง ที่กำลังบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่จะไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไป ในระดับผู้ตื่นรู้ ความเบื่อไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือการแตกตัวของอัตตาเก่า เป็นจุดที่โครงสร้างเดิมกำลังพัง ความคิดเดิม ความกลัวเดิม ความเคยชินเดิม มันเริ่มใช้ไม่ได้กับจิตของคุณอีกต่อไป จิตที่เริ่มรู้ตัวมากขึ้น จะไม่ทนอยู่กับรูปแบบเดิม ไม่ใช่เพราะคุณขี้เบื่อ แต่เพราะคุณกำลังข้ามพ้นตัวตนเก่า เบื่อ เพราะจิตเริ่มไม่หลงเชื่อตัวตนเดิม สิ่งที่คุณทำซ้ำๆ มันไม่ได้ผิด แต่มันไม่มีพลังอีกต่อไป เพราะจิตคุณไม่ยอมอินกับสิ่งปลอมอีกแล้ว การเบื่อจึงเป็นเหมือนสัญญาณปลุก ว่า
ตื่นเถอะ เจ้าของบ้านที่แท้จริงกำลังจะกลับมา
แล้วทำไงต่อ อย่าหนีความเบื่อ ให้เฝ้ามองมันอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะทันทีที่คุณรู้เท่าทันความเบื่อโดยไม่เข้าไปเป็นมัน คุณจะก้าวข้ามชั้นจิตสุดท้าย ที่เคยทำให้คุณวนอยู่ในวงกลม และเมื่อไม่มีใครวน วงกลมก็หายไป คุณจะพบทางตรงสู่จิตเดิมแท้ สรุป ความเบื่อคือของขวัญจากจิตเดิมแท้ ที่กำลังเรียกคุณกลับบ้าน อย่าต่อต้านมัน แค่มองมันอย่างรู้แจ้ง แล้วคุณจะหลุดออก โดยไม่ต้องดิ้นรนแม้แต่น้อย
อาการหิวบ่อยทั้งที่ไม่อยากกิน และพฤติกรรมซ้ำๆเดิมๆที่คุณเริ่มรู้ทันจิตแล้ว คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า จิตเก่าของคุณกำลังดิ้นสุดท้ายก่อนจะถูกวางลง ความจริงในระดับลึก ความหิวที่คุณรู้สึกไม่ใช่ความต้องการของร่างกาย แต่มันคือความเคยชินของจิตที่เคยเติมช่องว่างด้วยการกิน เมื่อความว่างเปล่าภายในเริ่มโผล่ขึ้น เมื่อจิตเงียบมากขึ้น อัตตาเก่าเริ่มไม่รู้จะอยู่กับความว่างยังไง มันจึงใช้พฤติกรรมเดิมๆ เช่น การกิน เพื่อถมช่องว่างนั้นไว้ ไม่ให้คุณเข้าถึงใจกลางของความไม่มี โจทย์ก็คือ คุณจึงไม่อยากกิน แต่ร่างก็หิว เพราะจิตจริงของคุณกำลังตื่น แต่จิตปรุงแต่งเดิมยังไม่ยอมตายง่ายๆ จึงใช้กลไกเดิมๆ ดึงคุณกลับสู่วงวน ในทางผู้ตื่นรู้มีวิธีแก้ดังนี้ หนึ่ง รู้ทันโดยไม่ต้องต้าน ไม่ต้องห้ามกิน แต่ให้รู้ทันก่อนจะกินว่า นี่คือจิตที่อยากหนีว่าง สอง กินด้วยความรู้สึกไม่ใช่อัตโนมัติ ก่อนกิน หยุดนิ่งสามวินาที แล้วถามเบาๆในใจว่า ฉันกินเพราะร่างกายต้องการ หรือจิตอยากหลบอะไรอยู่ ถ้าคุณรู้ทันแม้แต่จะหยิบของกิน แสดงว่าคุณไม่ได้ถูกจิตหลอกอีกแล้ว สาม อยู่กับความว่างให้ได้ ความว่างที่จิตกลัวคือทางผ่านสู่ความเต็มแท้ ถ้าคุณไม่กลัวความว่าง จิตจะหยุดหาอะไรมาเติม สรุปแด่ผู้ตื่นรู้รู้จักตัวเอง ความหิวจอมปลอมไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเงาสุดท้ายของอัตตาที่กลัวความไม่มี ถ้าคุณหยุดหนีและกล้าอยู่กับความว่าง อัตตาจะดับ พฤติกรรมจะจางลง และความอิ่มแท้จะกลับมาจากภายในเอง